สวัสดีค่ะ ชื่ออรรถพรอภิธนกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อออมค่ะ
สวัสดีครับผมนายวัชระฤทธิ์เจริญนะครับก็
วันไหนฉันเป็นอะไร วันไหนฉันไม่สบาย จะมีใครมาเลี้ยวดู
พ่อเราก็คือเป็นลูกค้าของเขาของพ่อแม่ของทางเจ้าบ่าวนะคะ อ่าแล้วก็ได้เจอกันบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับบ่อยค่ะ เพราะว่าระยะทางนี่ก็คือจะถือว่าไกลก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเขาก็อยู่ถึงกรุงเทพแล้วก็อยู่เชียงใหม่อ่าแล้วก็ที่ได้มาเจอกันจริงๆเลยก็คือตอนที่บริษัทของปั๊มนะคะเขาจัดไปเที่ยว อันนั้นก็เลยได้เจอกันแล้วก็สนิทกันมากขึ้น ก็ไม่ถึงกับคุยกันเลย แต่ว่าก็เจอหน้าพอรู้จักค่าตากันนะคะ
ในหัวใจ ออกมารวมตัวกันได้ไหม มาช่วยกันทำให้เงามันไป
ก็ความจริงแล้วผมกับกับออมเนี่ยก็รู้จักกันมาสักพักหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นลูกของผอ.ที่อยู่ศูนย์วิจัยประมงน้ำจืดนะครับก็ก็รู้จักกันแล้วก็เราก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวแล้วก็ระหว่างไปเที่ยวนะก็พอเล็งปุ๊บก็สบตานี่ปิ๊งปิ๊งนี่ก็ใช่เลยครับผู้หญิงคนนี้ก็คือแบบเนี่ยแหละแม่ของลูก
เข้ามาที่แห่งนี้ เข้ามาทำให้ทุกอ
ตอนไปเที่ยวก็คุยกันบ้างค่ะ แต่แบบเผินๆก็เออทำอะไรอ่ะไปทางนู้นไปทางนี้ไหมอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่ได้แบบจะ สนิทกันเท่าไหร่อะค่ะ เหมือนคนรู้จักทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ ทักทายกันเฉยๆ
เปิดดูหนังฟังเพลงอะไรมันก็เหงา
ใจเย็นนะครับแล้วก็น่ารักมากเลยและที่สำคัญคือเขา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับผมมากเลยดูแลผมน่ารักมากเลยครับเสมอต้นเสมอปลายดี
เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบริการมากกว่าเพราะเขาเออเป็นเพราะเราเป็นลูกค้าเขาก็จะประมาณเออเราเป็นผู้หญิงอย่างนี้ก็ช่วยหิ้วกระเป๋าบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องเสิร์ฟน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบเอามาเผื่อบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแรกพบเลยครับขนาดเปิดขวดน้ำยังปักหลอดให้ผมกินน้ำดูแลดีมาก
แล้วก็เออนิดนึงก็อาจจะเข้าข้างตัวเองนิดหน่อย
ไหม มาช่วยกันทำให้เงามันไปจากเราสักทีเธอ
ก็แรกๆก็จะแบบหยอดคำหวานไปก่อนก็ทานข้าวหรือยังอะไรประมาณนี้ครับคืนนี้ก็จะมี คิดถึงเราไหมมีแบบฝันถึงเราไหมอะไรประมาณนี้ครับดูแล้วก็ โรแมนติกนิดนึงครับ
ที่มาเริ่มสนิทก็คือทาง เอ็ม เอส เอ็น เนี่ยแหละค่ะ ก็ติดต่อคุยกันทางไกล ตอนนั้นก็ไม่ได้อะไรในแบบของวัยรุ่นเด็กๆทั่วไปที่คุยกันนะคะ ทักทายปกติเลย แบบตอนนั้นก็ช่วงเรียนอยู่มหาลัยปีสุดท้าย เราก็อยู่ปีสุดท้าย เพราะเราเป็นรุ่นพี่เขาหนึ่งปี แต่ว่าอายุเท่ากัน เขาก็จะเรียกเราว่าป้า เพราะเขาก็ถือว่าเราเป็นพี่เขา
จริงๆแล้วเนี่ยคือเขาเป็นฝ่ายโทรหาผมก่อนแต่ว่าผมก็มีใจให้นิดนึงก็เป็นแบบทอดสะพานไปให้เขานิดนึงก็เลยแบบเริ่มจาก เอ็ม เอส เอ็น สมัยนั้นก็เริ่มซาลงก็เลยเออใช้โทรศัพท์โทรหากันดีกว่าก็เริ่มทำโปรโมชั่นโทรหากันฟรียิ่งแน่นแฟ้นเข้าไปใหญ่ครับอีกทีนี้
ด้วยความที่คุย เอ็ม เอส เอ็น บางทีมันก็ไม่ได้จะรู้เรื่องหมดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มันก็ได้ยินเสียงบ้าง เออ เราก็เลยลองโทรไป เออ ถามเขาสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไง เออ ตอนแรกก็แค่แบบ เอ้ย โทรถามโทรหาแบบกันเองกันเองอะธรรมดา พอหลังๆมาเนี่ยเขาก็เลยเป็นฝ่ายโทรกลับมาหาเรา <laughs> แบบกลับมาถามว่า เออ เป็นยังไงบ้าง เป็นอยู่ เรียนเป็นยังไง อ่ะ ก็เรื่องทั่วไปเรื่องเรียนประมาณนั้นนะคะ ก็เลยติดต่อกันเรื่อยมาตั้งแต่ตอนนั้น
ทุกอนูหัวใจที่มีกลับมามีชีวิตชีวาสักที หยุดเหงาไปด้วยกัน
ประทับใจในส่วนที่ประทับใจก็เขาเขาดูเป็นคน เรียบร้อยนะแล้วก็เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยจะ มีปัญหาทางด้านการเป็นอยู่ของชีวิตแล้วก็กินง่ายอยู่ง่ายเลยแหละครับดูแล้วก็น่าจะไปด้วยกันกับผมได้ซึ่งเป็นคนที่แบบง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายครับ
รอยยิ้มมั้งคะ เป็นรอยยิ้ม ก็คือเขาเป็นคนที่ยิ้มเก่ง ยิ้มง่าย หัวเราะง่าย เราอยู่ด้วยแล้วแบบเรามีความสุข ค่ะ เป็นคนอารมณ์ขัน
เป็นยังไง รอเนื้อคู่ไม่เห็นวีแววจะมาวันไหนก็ธรรมดาไม่มีวัน
อ๋อก็ก็ขอปกติเลยแหละครับ <laughs> ก็ไปถึงก็เออก็เราก็ แต่งงานกันไหมดูแล้วก็คือดูชีวิตผมดูแล้วไม่ค่อยจะมีฉากโรแมนติกด้วยแหละครับ <laughs> ก็คือขอขอเขาแต่งงานปกติเลยแหละครับก็คือเอออยู่ด้วยกันไหมเนี่ยมาอยู่ด้วยกันไหมเดี๋ยวจะเก็บตังค์สร้างบ้านอะไรประมาณนี้แหละครับก็คือขอเขาก็นิดนึงแหละครับ
ด้วยความที่เขาเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ก็อยากให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องดีมาก แล้วไม่ต้องดีเวอร์จนแบบเกินไป แต่ว่าขอให้เสมอต้นเสมอปลายอย่างนี้ไปตลอดไปอะค่ะ ก็ โอเคแล้วค่ะ
อยากจะสุดท้ายก็อยากจะให้อยากให้เจ้าสาวน่ารักอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ การดูแลก็อยากให้ดูแลผมอย่างนี้ตลอดไปครับเพราะว่า ป้าแกดูแลผมดีมากเลยครับก็ขอบคุณนะครับระยะระยะเวลา สี่ห้า ปีที่อยู่ด้วยกันมาซึ่งซึ่งเขาได้ดูแลเราเสมอต้นเสมอปลายมากแล้วหลังจากนี้ก็ อีกอีกนานแสนนานก็เขาน่าจะดูแลเราได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าได้มาอยู่ด้วยกันแล้วก็น่าจะเป็นครอบครัวที่ดีครับ
มาช่วยกันทำให้เงามันไปจากเราสักทีเธอให้เราได้พบสักคนอย่างเหมือนใจต้องการให้คำนี้มันถึงเวลาที่ต้องพ้นผ่านไปจากชีวิตพวกเราสักที มาช่วยกันทำให้เงามันไปจากเราสักทีเธอให้ความรักดีๆเข้ามาที่แห่งนี้ เข้ามาทำให้ทุกอนูหัวใจที่มีกลับมามีชีวิตชีวาสักที หยุดเหงาไปด้วยกัน มาช่วยกันทำให้เงามันไปจากเราสักทีเธอให้เราได้พบสักคนอย่างเหมือนใจต้องการให้คำนี้มันถึงเวลาที่ต้องพ้นผ่านไปจากชีวิตพวกเราสักที มาช่วยกันทำให้เงามันไปจากเราสักทีเธอให้ความรักดีๆเข้ามาที่แห่งนี้ เข้ามาทำให้ทุกอนูหัวใจที่มีกลับมามีชีวิตชีวาสักที หยุดเหงาไปด้วยกัน หยุดเหงาไปด้วยกัน